สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูลิ้วในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้ครูลิ้วมีบทเรียนมาให้นักเรียนได้เรียนเหมือนเดิม ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าเป็นบทเรียนอะไร เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลย
การดำเนินชีวิตของคนไทยในภูมิภาคต่างๆ วันนี้เราจะได้เรียนครบทั้ง 4 ภาคนะคะ 1. ภาคเหนือ 2 ภาคกลาง 3 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน และ 4 ภาคใต้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเรียนกันที่ภาคเหนือกันเลยนะคะ ภาคเหนือเป็นดินแดนที่มีอาณาเขตกว้างขวาง มีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ ผู้คนอาศัยในดินแดนนี้จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ คือ คนเมืองและชาวเขาค่ะ คนเมืองใช้เรียกคนที่อาศัยอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำในเขตจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน แพร่ น่าน พะเยา และแม่ฮ่องสอน จากสภาพภูมิศาสตร์อันอุดมสมบูรณ์ คนเมืองในภาคเหนือมีอาชีพทางการเกษตรเป็นหลัก มีวัฒนธรรมประเพณีหลายอย่างเกี่ยวข้องกับการเกษตร และขนบธรรมเนียมเก่าแก่ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมา ตั้งแต่ครั้งปู่ย่าตายาย เช่น การนับถือผี เมื่อพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองขึ้น ทำให้เกิดประเพณีต่างๆ ตามความเชื่อทางศาสนา เช่น ประเพณีสงกรานต์ งานปอย ทานขันข้าว ตักบาตรเทโว เป็นต้นค่ะ ชาวเขาเป็นชนกลุ่มน้อยเผ่าต่างๆ ที่เคลื่อนย้ายเข้ามา และกระจายตัวอยู่ทั่วไปตามพื้นที่สูงของภาคเหนือ ชนกลุ่มน้อยจะมีอยู่หลายเผ่า เช่น ม้ง ลาหู อาคา ลีซู หรือลีซอ เป็นต้นค่ะ ชนเผ่าต่างๆ เหล่านี้จะมีวิถีชีวิตผูกพันเกี่ยวกับป่า ดำรงชีวิตด้วยการเพาะปลูกบนที่สูง การเลี้ยงสัตว์ มีประเพณีเป็นของตัวเอง มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง ทั้งในด้านของภาษา การแต่งกาย ศาสนา พิธีกรรม และอื่นๆที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละเผ่าค่ะ ภาคกลาง ภาคกลางมีสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศที่อุดมสมบูรณ์ เอื้ออำนวยต่อการทำการเกษตรกรรม ภาคกลางเป็นที่ตั้งเมืองหลวงของประเทศ เป็นศูนย์กลางของการบริหารราชการ การศึกษา กิจกรรมทางเศรษฐกิจ และการคมนาคม จึงเป็นชุมชนที่มีประชากรหนาแน่น มีหลายเชื้อชาติ เช่น คนไทยเชื้อสายมอญ คนไทยเชื้อสายจีน คนไทยเชื้อสายยวน คนไทยเชื้อสายลาว เป็นต้นค่ะ ผู้คนในภาคกลางจะประกอบอาชีพทางการเกษตรเป็นหลัก โดยเฉพาะการปลูกข้าว บริเวณภาคกลางจะมีแม่น้ำลำคลอง หนองบึงอยู่ทั่วไป และอยู่ใกล้กับอ่าวไทย จึงมีการทำการประมง ทั้งประมงน้ำจืด ประมงน้ำกร่อย และประมงน้ำเค็ม นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาการเติบโตที่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของประเทศ ที่มีโรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่ทั่วไป เช่น โรงสีข้าว โรงงานผลิตน้ำตาล โรงงานปูนซีเมนต์ โรงงานประกอบรถยนต์ โรงงานประกอบเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นต้น ภาคกลางจึงเป็นภูมิภาคที่มีประชากรอาศัยอยู่กันอย่างหนาแน่นค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ประชากรภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือชาวอีสาน ประกอบด้วยชนเผ่าที่มาจากหลายกลุ่มชาติพันธุ์ รวมตัวกันตั้งถิ่นฐานอยู่ร่วมกันอย่างมากมาย ชาวไทยอีสานกระจายตัวอยู่ทุกจังหวัดทั่วภูมิภาคค่ะ ประชากรของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะตั้งถิ่นฐานอยู่ตามที่ดอน บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำสายสำคัญคือ แม่น้ำชีและแม่น้ำมูลนั่นเองค่ะ รูปแบบการตั้งถิ่นฐานของประชากรในภาคนี้จะแตกต่างออกไปจากภาคเหนือและภาคกลางนะคะ เพราะว่าการตั้งถิ่นฐานของประชากรในภาคนี้จะตั้งถิ่นฐานกันเป็นกระจุกอยู่ตามบริเวณรอบๆริมอ่างเก็บน้ำ เพราะน้ำเป็นปัจจัยสำคัญของการตั้งถิ่นฐานในเขตที่มีความแห้งแล้งนั่นเองค่ะ สาเหตุที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานมีความแห้งแล้งก็เพราะว่าดินในภูมิภาคนี้เป็นดินร่วนปนทรายไม่เก็บน้ำค่ะ นอกจากนี้ประชากรในภาคอีสานจะตั้งถิ่นฐานอยู่ตามแนวเส้นของถนนสายสำคัญที่ตัดผ่านตามจังหวัดต่างๆในภาคนี้ทำให้เกิดเป็นเมืองเป็นศูนย์กลางที่มีประชากรอาศัยอยู่กันอย่างหนาแน่นค่ะ ภาคใต้ กลุ่มชนโบราณที่เคยอาศัยและตั้งถิ่นฐานอยู่ในภาคใต้คือ ชนชาวถ้ำและชนชาวน้ำค่ะ ชนชาวถ้ำใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ป่าเขา โดยการเข้าป่าล่าสัตว์ตามแบบดั้งเดิม ชนกลุ่มนี้คือบรรพบุรุษของพวกเซมังหรือซาไก หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเงาะป่านั่นเองค่ะ ชนชาวน้ำคือกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในแนวชายฝั่งทะเล ตามอ่าวหรือถ้ำบนเกาะ คือพวกโอรังลาโอ๊ตหรือโปรโตมาเล หรือชาวเลที่ยังมีอยู่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ เนื่องจากทำเลที่ตั้งของภาคใต้เป็นคาบสมุทรซึ่งเป็นเส้นทางการเดินทางระหว่างมหาสมุทรอินเดียและทะเลจีนใต้ จึงมีชนชาติต่างๆเข้ามาพำนักอาศัย และเกิดการผสมผสานทางเชื้อชาติ ได้แก่ ชาวอินเดีย ชาวจีน และชาวตะวันออกกลางค่ะ ลักษณะที่อยู่อาศัยและบ้านเรือนของประชากรในแต่ละภูมิภาค ภาคเหนือนิยมสร้างบ้านด้วยวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่น สอดคล้องกับวิถีชีวิต ตัวเรือนมีขนาดเล็ก มีใต้ถุนสูง หลังคาทรงจั่ว ประดับยอดหลังคาด้วยไม้แกะสลักไขว้กัน เรียกว่า กาแล ชาวเหนือที่มีฐานะดีจะอยู่เรือนที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่และมีความประณีตค่ะ กาแล คือไม้ประดับยอดจั่วหลังคาของบ้านล้านนาภาคเหนือ มีประวัติและความเป็นมาหลากหลายอย่าง แต่หากพิจารณาในเชิงช่างแล้ว กาแลนี้เป็นตัวกันไม่ให้อีกาหรือนกทั่วไปมาเกาะที่กลางจั่วหน้าบ้าน ทำให้นกเหล่านั้นไม่มาถ่ายมูลรดหลังคาบ้านให้เป็นคราบน่าเกลียด จะทำความสะอาดบ้านก็ยากเย็น ซึ่งชาวบ้านจะถือกันว่าเป็นสิ่งที่อัปมงคลค่ะ ที่อยู่อาศัยบ้านเรือนในภาคกลาง แต่เดิมจะมีลักษณะสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมอย่างชัดเจน ภาคกลางอยู่ที่ราบลุ่มแม่น้ำ ฝนตกชุกและอากาศร้อน จึงปลูกสร้างบ้านเรือนเพื่อให้อยู่อาศัยอย่างสบาย ในภูมิประเทศที่มีแม่น้ำลำคลองมาก ก็จะตั้งบ้านเรือนอยู่ริมน้ำ หรือปลูกเรือนลอยให้อยู่ในน้ำ เรียกว่าเรือนแพ สำหรับที่อยู่อาศัยปลูกสร้างอย่างเรียบง่าย มีลักษณะทรงหลังคาจั่ว เพื่อให้อากาศถ่ายเทสะดวก และทำให้ฝนตกลงมา และไหลลงมาได้อย่างรวดเร็วไม่ค้างอยู่บนหลังคา มีใต้ถุนสูงเพื่อให้พ้นน้ำท่วม และใช้เก็บเครื่องมือเครื่องใช้ และผลผลิตทางการเกษตรได้ สำหรับผู้ที่มีฐานะดีก็จะปลูกในลักษณะที่มีความคงทนถาวรมากกว่าค่ะ ที่อยู่อาศัยบ้านเรือนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่เดิมหมู่บ้านในชนบทภาคอีสานยังคงยึดถือรูปแบบของการเป็นอยู่ที่เรียบง่าย บ้านเรือนที่ปลูกสร้างใช้วัสดุในท้องถิ่น เป็นเรือนใต้ถุนสูง ตีฝาสายบัว หลังคาทรงจั่วต่ำ ปัจจุบันส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้ หรือก่ออิฐฉาบปูน มุงหลังคาสังกะสีและกระเบื้อง ผู้ที่มีฐานะดีมักจะสร้างบ้านโดยใช้วัสดุที่ราคาแพง รูปทรงตามแบบของตะวันตกค่ะ ที่อยู่อาศัยและบ้านเรือนในภาคใต้ ในภาคใต้ประชากรจะตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้แหล่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค ใกล้ท่าน้ำ ลำคลอง อ่าวและทะเล เพื่อสะดวกในการสัญจรและการทำมาหากิน คนไทยภาคใต้จะมีคติในการตั้งบ้านเรือน เช่น ปลูกบ้านโดยมีตีนเสารองรับเสาเรือนแทนการขุดหลุมฝังเสา เพื่อสะดวกในการโยกย้ายและการป้องกันมด ปลวก มีคติห้ามปลูกเรือนขวางตะวัน เพราะจะขวางเส้นทางลมมรสุม ซึ่งอาจจะทำให้หลังคาปลิวและถูกพายุพัดพังได้ง่าย วัสดุที่นำมาสร้างบ้านเรือนคือสิ่งที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น บ้านเรือนมีหลายลักษณะ มีทั้งบ้านเรือนเครื่องผูก หลังคาทรงจั่วและทรงปั้นหยา มีใต้ถุนเตี้ย เพราะมีลมพายุเกือบทั้งปี หากปลูกบ้านเรือนสูง อาจจะต้านแรงลมไม่ได้ ทำให้บ้านเรือนเสียหายได้ค่ะ ขนบธรรมเนียมประเพณีของประชากรภาคต่างๆในประเทศไทย ขนบธรรมเนียมประเพณีของภาคเหนือ เครื่องดนตรีล้านนาเป็นเครื่องดนตรีทางภาคเหนือที่พบเห็นเสมอ ได้แก่ ซึง สะล้อ ปี่ กลอง ซึ่งมีหลายชนิด เช่น กลองหลวง กลองสะบัดชัย สำหรับการฟ้อนรำนั้น ผู้ชายจะนิยมฟ้อนดาบ ซึ่งเป็นการนำเอาท่วงท่าศิลปะการต่อสู้ของคนสมัยก่อนมาประยุกต์ ฟ้อนที่นิยมได้แก่ ฟ้อนเล็บ เป็นต้น ปัจจุบันดนตรีและการฟ้อนรำของภาคเหนือเป็นที่รู้จักแพร่หลาย ใช้แสดงต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง หรือเมื่อมีเทศกาลดนตรี งานประเพณีต่างๆ ก็จะนำดนตรีและการแสดงพื้นบ้านออกมาแสดงให้ได้รับชมกันค่ะ ขนบธรรมเนียมประเพณีของภาคกลาง ขนบธรรมเนียมประเพณีของภาคกลาง เป็นประเพณีเกี่ยวกับการเกษตร เช่น เวลาที่ข้าวเริ่มออกรวง ก็จะมีพิธีทำขวัญข้าว ในทางพระพุทธศาสนาจะมีกิจกรรมสำคัญๆที่กระทำในหลายโอกาส เช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา นอกจากนี้ยังมีเทศกาลอื่นๆ เช่น เทศกาลสงกรานต์ เทศกาลลอยกระทง เป็นต้นค่ะ ขนบธรรมเนียมประเพณีของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชาวอีสานส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา แต่ในทางปฏิบัติยึดถือทั้งผี พราหมณ์ และพุทธศาสนา ที่ได้สืบทอดกันมาเป็นเวลาช้านาน รวมเรียกว่าฮีต12 ครอง14 ค่ะ เป็นผลทำให้สังคมชาวอีสานอยู่กันอย่างเรียบง่าย สงบสุข ฮีต12 หมายถึง จารีตประเพณีที่ต้องปฏิบัติในโอกาสต่างๆ ในแต่ละเดือน วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างประเพณีบางเดือนให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ เดือนยี่ เดือนยี่จะมีประเพณีบุญคูณลาน เป็นการทำบุญสู่ขวัญข้าว ที่นวดแล้วและกองไว้ในลานข้าวค่ะ เดือน3 เดือน3จะมีประเพณีบุญข้าวจี่ คือการทำบุญตักบาตรถวายข้าวจี่ค่ะ เดือน4 เดือน4คือประเพณีบุญผะเหวดหรือบุญมหาชาติ คือการทำบุญฟังเทศน์มหาชาตินั่นเองค่ะ คลอง14 คลอง14จะหมายถึงแนวปฏิบัติและหน้าที่ของคนในสังคม เช่น หน้าที่ของพ่อแม่ที่ต้องดูแลลูกให้เป็นคนดี จัดสร้างบ้านเรือนให้ หรือหน้าที่ลูกหลานคือต้องดูแลให้พ่อแม่มีความสุขค่ะ มหรสพความบันเทิงที่นิยมมากที่สุดคือหมอลำ ซึ่งจะใช้แคนเป็นเครื่องดนตรีประกอบ ปัจจุบันหมอลำได้ปรับเปลี่ยนเป็นวิธีการรำแบบใหม่ ให้มีจังหวะเร็วขึ้น แทรกเพลงลูกทุ่ง และนำกลองชุดกีตาร์มาผสม เรียกว่าลำกลอนซิ่ง ซึ่งเป็นที่นิยมโดยทั่วไปค่ะ ขนบธรรมเนียมประเพณีของภาคใต้ จากภูมิประเทศที่เป็นทางผ่านเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าของพ่อค้าต่างชาติ ส่งผลถึงวัฒนธรรมด้านศาสนา และความเชื่อของผู้คนในดินแดนนี้ด้วย ทั้งศาสนาพุทธและศาสนาฮินดู ที่ได้เข้ามามีอิทธิพลในภาคใต้นับพันปีมาแล้ว และศาสนาอิสลามซึ่งได้เผยแผ่ในระยะหลัง แต่เป็นที่นิยมนับถือกันของคนไทยในภาคใต้ตอนล่าง คนไทยในภาคใต้ยังมีความเชื่อและประเพณีที่ผูกพันกับธรรมชาติ เช่น ประเพณีรับขวัญข้าว ทำขวัญเรือน และเซ่นสรวงแม่ย่านางเรือ ประเพณีการทำบุญวันสารทเดือน10 ซึ่งเป็นความศรัทธาในเรื่องของบุญและความกตัญญูต่อบุพการี ประเพณีชักพระ ซึ่งเชื่อว่าทำให้ฝนตกตามฤดูกาลค่ะ มหรสพเพื่อความบันเทิง ที่นิยมกันมากก็คือ กีฬาต่อสู้ เช่น การแข่งเรือ ชนวัว การเลี้ยงนกเขาเพื่อประชันเสียงกัน มหรสพที่นิยมคือ การแสดงโนราและหนังตะลุงค่ะ
ในคาบนี้คุณครูไม่มีใบกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ แต่คุณครูอยากให้นักเรียนฝึกทบทวนความรู้ โดยการอ่านเพิ่มเติมในใบสรุปความรู้ที่คุณครูแปะไว้ให้ในแพลตฟอร์มนะคะ อย่าลืมอ่านเพิ่มเติมความรู้ เราจะได้มีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วเจอกันในคาบหน้า สวัสดีค่ะ